ขั้นตอนการปูกระเบื้องผนังที่ง่ายและรวดเร็วนะครับ โดยเริ่มต้นเราจะป้ายเนื้อปูนเข้าไปที่ผนังก่อนนะครับ จากนั้นจะใช้เกียงหวีในการกรีดให้ตัวเนื้อปูนเนี่ยมีร่องนะครับ ในส่วนของบริเวณรอยต่อของแผ่นเนี่ยให้เอาเนื้อปูนนี้ออกด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ตัวคลิปเข้าไป จากนั้นนะครับเราก็จะป้ายปูนเข้าไปที่ตัวแผ่นกระเบื้องของเรานะครับ โดยจะป้ายไปที่ตรงกลาง จากนั้นจะใช้เกียงหวีเหมือนกันนะครับ ในการรีดหรือว่ากรีดตัวเนื้อปูนเนี่ยให้เต็มแผ่นแบบนี้นะครับ เหตุผลที่เราต้องใช้เกียงหวีในการกรีดเนื้อปูนให้เป็นร่องนะครับ ก็เพื่อที่จะเวลาเราปรับแนวของกระเบื้องเนี่ยมันจะสามารถทำให้เนื้อปูนเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ แล้วเราจะสามารถปรับตำแหน่งระยะของกระเบื้องเนี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวนะครับ ลิ่มในการปรับระดับอีกทีนึงนะครับ เพราะบริเวณขอบของตัวกระเบื้องเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากันอยู่เล็กน้อยนะครับ ตัวลิ่มกับตัวคลิปเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยในการทำให้ผนังกระเบื้องของเราเนี่ยมีความเรียบเสมอกันลักษณะแบบนี้เลยครับ